ใส่เข้าไปเออประมาณนั้น
ด้วยได้เออ ค่ะ
แล้วที่เพิ่มไปที่มีของไอสุก็คือเป็นเรื่องบัญชีรายรับรายจ่าย
ค่ะอันนั้นก็คือส่วนของบันทึกอย่างที่บอกอ่ะ
แบบ simple อ่ะ แบบ simple อ่ะนะ
เขาจะมีเรื่อง
ภายใต้การดูแลของของมหาลัยเป็นพี่เลี้ยง
ค่ะ
เพราะว่าทางทางพื้นที่เนี่ยมีศักยภาพ
แล้วถ้าสมมุติตามไม่เอ่อคิดว่าการความปลอดภัยอาหารเนี่ยเป็นคะแนนบวก
อืม
คือไม่ใช่อยู่ใน objective แต่เป็นคะแนนบวกให้มันให้ให้ไปกับโปรเจกต์
อ่า อ่า
มันก็จะสามารถทำได้อย่างเช่นอย่างที่ฉันบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ผักชีเนี่ยเขาไม่ได้ล้าง
เพราะว่า
อืม
ใช่ไหมคะเขาไม่ได้ล้าง แต่สิ่งที่พี่เห็นคือน้ำเจิ่งนองจากไอ้ไอ้กากอ้อย แล้วคนที่นั่งสูดดมกากอ้อยตรงนั้นไป มันก็ไม่ได้เหมาะสำหรับตัวเขาเอง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชื่อผู้ใหญ่นะลืมละ ผู้ใหญ่เมื่อกี้ที่กำแพงแสน
สทเหรอ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่
อ๋อ สุทัน
ได้ทองคำ
ผู้ใหญ่สุดสุด
สุธรรม
ทองคำอะ
สุธรรมค่ะจันอ่อน
สุทัน ไม่ใช่ที่กำแพงแสนเนี่ยผู้ใหญ่ซันเขาเริ่มจาก
สุธรรมจัน จันอ่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ทองคำของเรา
ค่ะใช่จันอ่อนจัน
ผู้ใหญ่สุทันที่จะบุญธรรม
สุทัน
อ่อน
ผู้ใหญ่บุญธรรม
สุธรรมจันอ่อน
บุญธรรม
บุญธรรม
สุธรรมจันอ่อน
ที่ที่กำแพงแสนนะนะ
ที่เลี้ยงเป็ดใน
สุธรรม สุธรรมจันอ่อน
ที่กำแพงแสนนะลูกประเด็น
ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านอ่ะนะ
สุธรรม
ประเด็นก็คือเขาเนี่ย
เป็นหนี้
เติบโตจากข้าวข้าวนะ
อืม
คือเขาปลูกไม่ใช่เป็นหนี้ลูกเติบจากเติบโตจากว่าเขาปลูกข้าวด้วย แล้วเขาปลูก
หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง fail
อืม
เขาส่งเขาส่งให้ผู้ส่งออก
อืม
อืม
fail จนเป็นหนี้เป็นสินโน่นนี่นั่นเขาก็เลยมาปรับ
เขาเขาคงไม่ได้เป็นเป็นในลักษณะ fail ถึงขนาดล้มล้มหมอนนอนเสือแต่ว่าเขามีเงื่อนไขอะไรต่างๆมา force เขามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะกติกาทางด้านการค้ามันก็เป็นแบบนั้น
ก็เป็นเลยปรับระบบความคิดในการผลิตใหม่ ก็คือมีทั้งบ่อปลา มีทั้งโน่นนี่นั่นน่ะนะนึกออกไหม
คือเขาก็พยายามที่จะเอาหลาย ๆ อย่างเข้ามาผสมผสาน
ทีนี้กรณี
เพื่อให้มันมีการ compensate
กรณีที่นี่เนี่ย อันแรกก็คือโจทย์ของเราเนี่ยคือ cropping system เนี่ยจะเป็นยังไง ระบบการปลูกพืชเนี่ยเข้าใจป่ะมาด
ครับ
แล้วก็เราจะเอาโน้ตฮาวอะไรบ้างเข้ามาเสริมเป็นวิตามิน แล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายต่อไป ใช่ไหมนึกออกไหมของของน้องเนี่ยมันต่างจากผู้ใหญ่สุทันนะคุยกับดรชนพิษแล้วเนี่ย
ครับผม
ผู้ใหญ่สุทันเขาไปจับข้าวด้วยอะ
อ๋อครับ
นึกออกไหมบ่อปลาเป็นแบบ เป็นแหล่งศึกษาดูงานว่างั้นเถอะ แต่นี่ของเรามันเป็นชีวิตจริงนะพี่
ค่ะ คือของของของผู้ใหญ่สุธานเขาเป็นชีวิตจริง แต่ว่าเขา
เป็นหลักคือ
เรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง ลองผิดลองถูกด้วยตัวเขาเอง และสุดท้ายเมื่อเขา success แล้วเขาก็ transfer สิ่งที่เขา success ให้กับให้กับชุมชน เพราะว่าหนึ่งในฐานะเขาเป็นผู้ผู้ใหญ่บ้าน เขาก็มีมีมีศักยภาพที่สามารถที่จะถ่ายทอดได้
ครับ
แล้วเขาก็มีช่องทางที่จะเอางบประมาณแผ่นดินมาใช้ ในส่วนของพื้นที่
ครับผม
นะคะ เป็นเรื่องของการเรียนรู้ การ recruit คนเข้ามาเรียนรู้กับเขาเหมือนว่าฝังอยู่กับบ้านเขาเลยนะคะ อยู่กับเขากินนอนกี่วันกี่วันเรารู้ก็ว่ากันไป
ทีนี้ต้นทุนเดิมที่ที่นี่มีอยู่นะจุดแข็งนะลูก จุดแข็งคืออย่างกรณีท่านวิชิตเอง ท่านก็เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะสภาเกษตรกรระดับตำบล
ใช่ครับ
ใช่ไหมซึ่ง
ระดับจังหวัดเลยครับ
เออระดับจังหวัดสภาเกษตรกรระดับจังหวัดจุดแข็งนะลูก จุดแข็งนะพิษดูจุดแข็งนะฮะเขาเป็นสภาเกษตรกรระดับจังหวัด
ตอนนี้เป็นประธานประธานประธานสภาเกษตรราชบุรีเข้าไปแล้ว
ซึ่งซึ่ง เออระดับจังหวัด ตอนนี้กำลังนั่งวิเคราะห์ทางวิชาการค่ะท่านนายกเชิญเลยค่ะ
SWOT analysis
ประเด็นที่สองก็คือว่า เขามีพื้นฐานในการปลูกผักอยู่แล้วถูกไหมมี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 พื้นฐานโนว์ฮาวเนี่ยแล้วก็มีศักยภาพในการทำมี
เข้าถึงตลาด
มีทักษะมาแล้วแล้วก็มีเข้าถึงตลาดได้
ใช่อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยไม่ได้ลำเอียงว่าเป็นเพราะเป็นนายกนะ นี่นี่พูดในแง่วิชาการนะฮะนิกกี้ คือพี่จะคุยกันในแง่วิชาการไม่เอาลำเอียงว่าจริงๆลำเอียงมาทางผู้ใหญ่วิชิตอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะมาศ นี่นะวิเคราะห์ทางวิชาการกันดูเนี่ย อันแรกก็คือเราจะต้องวางระบบการผลิตร่วมกับทักษะที่เขามีอยู่แล้วยังไงใช่ไหมเราจะต้องเอาองค์ความรู้อะไรมาเติมเต็มบ้างแล้วก็ทำคู่ขนานไปกับบัญชีรายรับรายจ่ายของอาจารย์สุ
อืมอืม อืม
สร้างให้เป็นจุดเป็นต้นแบบให้ได้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ได้
อืม อืม
นึกออกไหมเขาจะมีศักยภาพมากกว่าคนอื่นนะ
อืม
ตอนเจอผู้ใหญ่วิชิตท่านนายกวิชิตเราก็ไม่คิดอะไรนะทำไมอาจารย์เรียกผู้ใหญ่นะ
<laughs> ก็ผมเป็นผู้ใหญ่มานานนะครับ
ตั้งแต่สมัยก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ที่ตั้งแต่ประกวดส้มตำป่ะคะ
ก็ตอนนั้นเป็นนายกแล้ว
ไอไอที่ตำ โอ้
ประกวดทำขนมจีน
ทำขนมจีนโอ้โหน้ำตากรรมการน้ำตาร่วง
เป็น
ไหล
เป็นผู้ใหญ่มายี่สิบปีอ่ะ
ท่านนายกอาจารย์ต้องรบกวนงี้นะคะอาจารย์สุเนี่ยเขาจะเป็นผู้นำทำนิสิตมาฝึกงานด้วยอ่ะร้อยห้าสิบหลัง ยังไงช่วยหนับหนุนด้วยนะคะ
กี่คนครับ
ประมาณลูกศิษย์เท่าไหร่นะประมาณ
สี่สิบนะคะอาจารย์
ประมาณสี่สิบคนเนาะก็จะคงจะอยู่ตามบ้านแต่เรามีเรามีเรามีบัตเจ็ตเรามีรายจ่ายให้กับมีงบให้
แต่ว่าเราจะแบ่งเป็นกลุ่ม